เมื่อกี้ร้องเพลงในไลฟ์สดหัวอะไรนะหัวใจรายงาน
รายงานหัวใจ
<laughs> รายงานหัวใจแล้วแบบฟังแล้วแบบพอก็เลยอยากให้แม่ ร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ไลฟ์สดร้องไม่ถูกใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเก่งไม่เคยฟังไม่รู้ถูกไม่ถูก
รายงานหัวใจ
ก็เลยอยากให้แม่ร้องให้ฟัง
ของคุณสุนารู
อสุนารูเหรอ
สุนารู
โอ้
<laughs>
ก็จะมาฟัง
ราชสีนู
เอาราชสีห์ จะมาฟัง
รายงานหัวใจจ้ะ หัวใจ รายงานคิดถึงเธอ ใจอยากเจอใจอยากเจอเธอจัง ใจฉันคิดฝังจิต อยู่ไม่จาง ใจไม่ว่างใจสถิตคิดถึงเธอ หัวใจ รายงานทุกเวลา ใจอยากมาใจอยากมาพบเจอ ทุกวันเล่าใจเฝ้าแต่ละเมอ คิดถึงเธอทุกนาทีนี้รายงาน ใจจิตจดจ่อขอเพียงพบ ใจมาจบใจไม่จากจากเธอนั้น สงสารใจเถิดเกิดต้องการ ใจฉันนั้นสงสารใจฉันไหม เออ หัวใจ รายงานทุกเวลา หัวใจ รายงานทุกนาที ใจดวงนี้ รักแต่พี่นี้เสมอ ใจเธอเล่าอยู่กับใครที่ไหน เออ ขอใจเธอคิดถึงฉันเท่านั้นพอ หัวใจ รายงานทุกนาที ใจดวงนี้รักแต่พี่นี้เสมอ ใจเธอเล่าอยู่กับใครที่ไหน เธอขอใจเธอคิดถึงฉันเท่านั้นพอ จบแล้วค่ะเอาเสียงโทรศัพท์อยู่เนี่ย ใครโทรมา
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอจบแล้ว
จบพอดีเล
จบแล้
ย
ว
ขอบคุณคุณแม่นะครับนี่รายงานหัวใจ นี่นะครับ
ผู้ใดโทรมา ใครโทรมาเนี่ย